อย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดมีร่างกายที่ใหญ่โตก็จะมีความได้เปรียบนะครับ โดยเฉพาะผู้ชายคนนี้กวินธรรมสัจจานันท์นะครับ คนนี้เรียกได้ว่า body เนี่ยสูงใหญ่ทีเดียวด้วยแขนขาต่างๆ
อ่า
แล้วก็เป็นนายทวารมือหนึ่งของไทยในปัจจุบันนี้ ซึ่งเขามีหนึ่งฉายาก็คือเทพกวินบินได้
อ่าจำได้ฉายานี้
นะฮะแล้วก็จะมีชมรมคนรักเทพกวินบินได้ด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับ
ค่ะ
คือทีมข่าวเรามีโอกาสไปพูดคุยในเคล็ดลับการดูแลตัวเองว่าทำยังไงให้หุ่นนั้น firm แล้วก็ฟิตอยู่ตลอดเวลากับหนุ่มคนนี้กวินธรรมสัจจานันท์ติดตามได้กับคุณบีวราภรณ์เหลืองสวัสดิ์ครับ
การออกกำลังกายแบบ Bodyweight ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้เจ้าตองกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติไทย และสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดประสบความสำเร็จในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพค่ะ Bodyweight ค่ะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการออกกำลังกายที่ได้รับความนิยมอย่างสูง เพราะว่าไม่จำเป็นต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ให้วุ่นวาย สามารถเลือกที่จะออกกำลังกายได้ในสถานที่ซึ่งมีเนื้อที่จำกัดได้ค่ะ วันนี้ค่ะบีจะพาไปพูดคุยกับเจ้าตองกวินบินได้ ว่า Bodyweight นั้นมีความสำคัญกับเขามากน้อยแค่ไหนสำหรับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพค่ะ
แน่นอนครับคือคือผมว่า กีฬาฟุตบอลมันก็เป็นกีฬาที่ปะทะอยู่แล้วแล้วก็ ค่อนข้างที่จะใช้ร่างกายหนักพอสมควรผมว่า ผมว่านักกีฬาฟุตบอลก็ต้องมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ร่างกายที่ที่พร้อมที่จะรับแรงกระแทก ผมว่า Bodyweight ก็เป็นก็เป็นการออกกำลังอีกส่วนหนึ่งที่ที่ทำให้ทำให้มีร่างกายแข็งแรงครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้การเล่นกล้ามท้องเองก็ดีหรือว่าจะเป็นการการ plank ในเรื่องของแกนกลางลำตัวก็ดีครับผมผมว่าสำคัญพอๆกันผมก็ทำค่อนข้างบ่อยครับผมส่วนใหญ่ทำจะทำวันเว้นวันมากกว่าหรือว่าถ้ามีเวลาก็ ก็ก็จะจะไม่ทิ้งในเรื่องของ Bodyweight พวกนี้เพราะว่าผมว่าอย่างที่บอกว่าเป็นมันเป็นมันเป็นกีฬาที่ต้องใช้ใช้ร่างกายแล้วก็ใช้แรงปะทะ ผมว่า ก็ก็เป็นสิ่งสำคัญที่มันมันมันไม่ใช่แค่แค่การปะทะอย่างเดียวผมว่ามันจะช่วยในเรื่องของการอ่า การเคลื่อนที่การ อ่า sprint เองก็ดีผมว่าผมว่ามันก็ต้องใช้แกนกลางลำตัวครับผมมันจะช่วยในเรื่องของของการขยับของร่างกายมากกว่ายิ่งถ้าร่างกายกระชับมากเท่าไหร่เนี่ยผมว่าผมว่ามันจะมีมันจะมีการเคลื่อนที่ที่ดียิ่งขึ้น
แน่นอนค่ะว่าการลงไปเฝ้าเสาในสนามของเจ้าตองนั้น หลายคนก็คงจะชินตากับภาพช็อตพุ่งบินไปปัดลูกฟุตบอล หรือแม้แต่การออกไปตัดบอลได้อย่างคล่องแคล่ว ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้มาจากการเล่น Bodyweight นั่นเองค่ะ
ผมว่ามันก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เข้ามาช่วยเสริมในในเรื่องของ ทำให้เรามีมีพละกำลังมีมีแรงมากขึ้นครับผมอย่างผมเนี่ยผมผมคงต้องเน้นทั้งร่างกาย อ่า Bodyweight นี่ก็เป็นก็เป็นเหมือนเหมือนการการเสริมสร้าง อีกส่วนหนึ่งมากกว่าแต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องก็ต้องเป็นพวก weight training ด้วยก็ก็สำคัญไม่แพ้กันผมว่า ผู้รักษาประตูก็ต้องใช้ใช้ร่างกายทุกส่วนครับผม
ไหนๆแล้วค่ะมาเจอเจ้าตัวทั้งทีก็ลองให้สาธิตการทำ Bodyweight ดูกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วที่ผมเล่นเนี่ยก็จะเป็นพวกกล้ามท้องมากกว่า กล้ามท้อง อ่าด้านหน้าก็จะผมก็จะนอนราบไปอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่ามี มี medicine ball หรือว่ามีมีลูกเหล็กที่ ที่ทำให้ถ่วงน้ำหนักได้เนี่ย ถ้าจะเป็นเพิ่มขั้นตอนไปเนี่ยก็ก็มาถือให้มันให้มันหนักเพิ่มมากขึ้นได้ครับผมแต่ว่าคืนนี้ทำท่าเปล่าก็ได้ ก็เอามือประสานที่ท้ายทอยครับ แล้วก็ขึ้นมาค้างไว้นิดนึง เมื่อกี้เมื่อกี้จะเป็นจะเป็นกล้ามท้องสี่มัดข้างบน ครับผมตอนนี้จะเอาเป็นเอาเป็นท้องส่วนด้านล่างครับผม ก็เอามือประสานไว้ที่ อ่าก้นครับผมแล้วก็ยืดขาตึงขาลอยครับ ดึงขาเข้ามา แล้ว ดันตัวขึ้นไปข้างบน
คุณผู้ชมคะ Bodyweight ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญค่ะสำหรับการเป็นนักฟุตบอลค่ะเพราะว่าจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นกับในการเล่นเกมฟุตบอลค่ะพลวัฒน์จันดำถ่ายภาพวราภรณ์ เหลืองสวัสดิ์ mono ยี่สิบเก้า รายงานค่ะ
Mono twenty-nine, Motion Non-Stop Channel.